เฮ้ยทำไมกระสุนกูแม่งยิงทีละ3
มึงใคร
นัดไอ้สัตว์เอ้ย
รถมาข้างหลังพี่ระวังด้วย ทางเรามา ผ่านมาละ
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
แต่เรามีดีกว่าใช่ป่ะปุ๊
แบ่งปืนมั่งแบ่งปืนมั่ง เฮ้ยเจอหมวกเว้ยเอาก่อนละ เหี้ยเมาส์มันช้าจังวะปรับเมาส์แป๊บนึงนะ เสียงการควบคุมความไวเมาส์ มา70เลยไอ้พวกมึงเล่นความไวเท่าไหร่วะ
1,500
เจ็ดแม่มึงก็ไวเกิน อะไรอะ ของแต่งปืนว่ะพี่ทำไมพี่ไม่เก็บไปอะของแต่งปืนอะเอา ที่มันยิงกันเดือดจังวะ
ไม่รู้ในตัวที่เห็น
ย่อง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  เฮ้ยโหปืนกลเอาก่อนละ
ใจเหี้ยเกือบ
พี่มันเก็บเองวะ
ฟัดแล้ว
อ๋อถ้าเรา
ไม่
ที่ขวาคือเก็บเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
ลูกซองไม่เอาวะ
ไม่เล่นนานปืนไหนมันดีดบ้างวะเหี้ย
ดีดกว่าปืนก็ผมนี่แหละพี่ จริง เฮ้ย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 อันนี้ใครยิงอ่ะ
ยิงไหล
พี่คน
พี่ไม่บอกอ่ะ
ตรงไหนพี่
กดติ๊กไงปุ๊
กดตัวกลางตัวกลางกลางเลื่อนอ่ะ
ล้ม
เฮ้ยพี่ไก่โคตรตึง
ปูซ้ำไปหน่อย โอ้เหี้ยมันดีดมากเลยปุ๊
ไม่ตายพี่วิ่งขึ้นไป
อ้าวเรียบร้อยซ้ำให้แล้ว
เอามาดีกว่า
กูซ้ำให้แล้วใครวะ
กูซ้ำให้ ผมนี่แหละซ้ำให้โห
สวย
ตายแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยผมโดนยิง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 
พี่ใครโดน ทางไหน
ทางไหนไม่รู้
ข้างบนข้างบน
เฮ้ยเจอแล้วบนเขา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 
เราถอยก่อนไหม
บนเขาบนเขาพี่บนเขา
เหี้ยปืนพี่ไม่มีระยะไกลอ่ะ เดี๋ยวละ
ล่วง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 
สวย ปืนพี่มีแต่ปืนกลนะดิเหี้ย
ผมก็ไม่มีระยะไกลเอาไงดีอะไม่มีสโคปด้วย
ใช่ยิงไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยผมมาว่ะเกมเนี้ยผมบอกเลยผมมาว่ะ
กูยิงไม่ถึงไอ้เหี้ยกูเห็นนะแต่กูยิงไม่ถึงกูบอกเลย
นี่ปืนอะไรอีกอะ M16 นี่ไง
ดาวยังเมื่อกี้
ดาวเหมือนจะดาวนะ นั่นน่ะตรงนู้นน่ะ ตรงที่กูติ๊กเห็นไหมสีฟ้า
ยิงระเบิดไปแล้ว
ใครปลาเมื่อกี้
พี่ไกล
พี่ RPG
พี่ไกลปลาใช่ไหม
เฮ้ยฮิวเลือดตัวอะไรอะปุ๊ฮิวเลือดตัวอะไรวะ
ใช่
ตัวเลข9หรือเป็น0
ไอ้ปูไอ้เหี้ย ลูกศูนย์เขียวอะศพไหนมีบ้างวะ เฮ้ยมีรถมา
เครื่องบินไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เครื่องบินเลย
เฮ้ยไอ้ปูโดของ
นึกว่ารถ ไอ้กดติ๊กกดอะไรนะลืมละ
ผมตั้งเป็นตัว X อะแต่เมาส์กลางเมาส์กลางตัวติ๊กอะ
ตัวกลางตัวกลาง
โอ้เฮียเอ้ยเมาส์กลางกูใช้ไม่ได้เฮีย เฮียแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
AK เหรอ
ไว้อยากได้
ชุดเกราะ
เล่นก็ได้นะ ไม่เล่นดีกว่าอยากได้ถุงเขียวอะ
เข็มขัด เฮ้ยหมวกเวล2เอาไว้ก่อนแล้วกันเกือบแตกก็
มีหมวกไหมขอหน่อย
นี่ไงหมวกเวล1เฮ้ยใครยิงอะ
กูโดน
ยิงจากไหนอะพี่ผมใส่หูฟังสลับข้างมาวะเนี่ย
ไม่รู้
ด้านนี้ด้านนี้พี่
อุ้ยเฮ้ยไอ้ปู
อุ้ยสองคนเลย
เฮ้ยใครยิงกู
ด้านนู้นด้านที่ติ๊กด้านที่ติ๊กโอ้โหปืนมันไม่นิ่งอ่ะโอ้ระวัง
ดึงได้ไหมดึงได้ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยตรงนั้น
เหี้ยแล้ว
เฮ้ยทำไมของกูยิงเป็นกระสุนทีละนัดอะกดตัวอะไรอะ
ไอโอ ตัววีตัววี มันอ้อมหลังแล้วเพื่อน มันอ้อมหลังแล้วตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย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 
ตรงนี้ พี่
เรียบร้อยเลยกู
สวยสวยพี่เอาหน่อยพี่ หิวหน่อยหิวหน่อยหมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดตีมันหมดตี
หมดแล้วอ่ะเอ้า
มันหมดตีมันหมดตีพี่
พี่ไกอยู่นี่
ดึงไอ้ปูก่อน เฮ้ยทำไมกระสุนกูแม่งยิงทีละ3นัดไอ้สัตว์เอ้ย
ดึงใคร
พี่ไก่ใช้ปืนอะไรพี่
พี่ดึงไอ้โอ๋ไอ้พี่ดึงอ๋อดึงไอ้ปูอยู่อ่ะ
ดึงไอ้ปูถูกแล้วดึงไอ้ปูถูกแล้ว
พี่มีแต่ปืนกล
พี่ไก่ใช้ปืนอะไร
ปืนกลเบาเนี่ย
ไปด้วย
ปืนระยะไกลพี่ไม่มีลูกกระสุนอ่ะพี่ใช้ลูกกระสุนเขียวอ่ะ
วะหน่วยปฐมพยาบาลเราวะโคตรตึง ยังไม่รู้เลยว่า
ด้านล่างเต็มเลยเดี๋ยว
กดฮิวตัวอะไรเนี่ย
เห็นกูบอกว่าอ้อมเหี้ยกูกำลังจะปีนเขาอ้อมอีกทางเลยแต่
ใช้ยังไงวะ
ป่าเอ้ยไม่มีที่ฮิว มีไหม
เฮ้ยหมวกเวล2โดแล้วหมวกเวล2
อยากได้กระสุนเขียวว่ะเหี้ยเออไม่เอาก็ได้เล่นปืนนี้ดีกว่า กระสุน บาเลต
พี่ไม่มีที่ฮิวให้ผม พี่มีไหม
มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกูโดนละกูโดนละกูโดนละ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
หมดตี
มัวแต่โอ้ยฮิวนู่นนี่
มันอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เว้ยแม่งเก็บคิวไปอ่ะ
กู เลือดเราแต่ละคนอะมึงดูดิติงติงอะกูยังฮิวไม่เป็นเลยสัตว์มันมาจากทางที่เรามา
กูเลยมันโยนที่ฮิวไอ้ปูเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยช็อตนี้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปออกถ้าพี่ถามผมอะด้วยความทฤษฎีเลยนะนี่ผมจะเล่ายาวๆให้ฟัง
หมายถึงตอนนี้โอปรับไว้ไง
ผมก็นี่ไงผมจะเล่าทฤษฎีให้ฟังก็คือถ้าหน้าจอเราอะ
ไม่ฟังทฤษฎี
<laughs> ผมปรับไว้120 ไปแหละ
APS
FPS 120
ไม่อันนั้นกูรู้แล้วหมายถึงอันล่างอ่ะ
ตั้งค่าเหรอ
FPS ในเกมอ่ะไม่ใช่ล็อบในล็อบบี้
การตั้งค่า ไปตรงตั้งค่าใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แล้วก็ขั้นสูงเหรอ
พื้นฐาน
พื้นฐาน FPS มันบอกว่าแล้วแต่การแสดงผลของหน้าจอผมเอาอันกลางอ่ะ
ก็เหมือนกันเหมือนกูแหละ
เออ ไอ้เหี้ยมึงก็เวอร์
ยิงต้องยิงทีละนัดไอเค
เหี้ยเมื่อกี้กูไปกดอะไรไม่รู้ไงกดไม่เป็นไงแม่งเปลี่ยนเป็นแบบยิงทีละเม็ดไอ้เหี้ยกูจะยิงมันตายไหมเมื่อกี้
ตัววีอ่ะ
เร็วเข้า ตัว C
ลองกดดูตัวบีตัวบีคือตัววีนี่แหละ
แต่โคตร
แล้วเนี่ยกูอยากฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดยังไงก่อน
เลขศูนย์
แนะนำปุ่มบังคับ
กับเลขเก้ามีสองตัว
ดีเลยเคบอกเลยต้องหยิบ
หมอบเดินกระโดด การต่อสู้นี่ปะวะการต่อสู้ปะวะ เฟสไม่ใช่ นี่การต่อสู้ยานพาหนะว่ายน้ำแผนที่เอ้กูจะเอา นี่คืออะไรช่องเก็บของ
A few moments later.
เนาะ
แต่ฮิวยังไม่เคยฮิวไงแต่ต้องลองดูเดี๋ยวไปปรับปุ่มก็ได้มั้ง ตามไปปูไป พี่ปูจะพาโดดว่ะ เนี่ยมีแนะนำปุ่มบังคับอยู่นะ
ไอ้ปุ่มติ๊กโอ้ตั้งไว้ไงนะ
ตัว X ผมตั้งตัว X ถนัดตัว X มากกว่า
มาดิดมยาดมแล้วน่าจะชื่นอ่ะ
เอาว่ะไอ้ปูมันเติมแล้วว่ะ อ้าว
เอ้าพี่ไกลไปไหนอ่ะ
ไม่ยอมตามว่ะ
ไอ้เหี้ย
ที่หายแล้วพี่ไกด์ไปนู้นเลยสุดถนนเลยปูไอ้เหี้ย
พี่ไกลไม่
กู
ไอโอมีตี้หนึ่ง
กลัวนะ
มีตี้หนึ่งแล้วมึงว่ากูทำอะไรมันได้ปุ๊เฮ้ยไปบ้านนู้นก่อนไหมล่ะไปบ้านไกลๆไม่ได้ปะวะ
คนนึง ไม่ใช่ไกลดิเอาใกล้ๆก่อนดิ
วิ่งมาหา
เออใกล้ๆใกล้ๆเออ
ใกล้ๆมึงเห็นตี้มันลอย สองตี้ข้างหน้าบ้านสีเขียว
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนู้นเลย ไปตีกันละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวข้ามเลยเหรอ
เฮ้ยเอาหมดตีว่ะเฮ้ยมันก็ลงบ้านมึงเหมือนกันไอ้ปุ๊มันลงใกล้ๆมึงปุ๊
เย้ โอ้ย สามคนแล้ววิ่งก่อนเลยหนีก่อน
หนีไปไหน
มึงจะไปไหนอ่ะมึงกูไม่ลงกับมึงอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูลงอยู่บนเขา มันอยู่หน้าบ้านเลยปุ๊
เห็นไหมกูว่าแล้วโอ้โหมึงหนีกู
ปุ๊ไอ้เหี้ยนั่นตรงกูติ๊กตรงกูติ๊กตรงกูติ๊กวิ่งหามึงแล้วมึงวิ่งเข้าหามึงแล้วมันเอามึงแล้วปุ๊ลาก่อน ปุ๊มันเอามึงละ
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวข้ามเลยเหรอ
เอ้ย
เย
เอาห้มดตีว่ะ กูไปกูก็ตายด้วยดิปุ๊กูทำไง
ไอเด็กเวรมึงหนีกูไอ้โอ้
ให้กูทำยังไงกูทำอะไรไม่ได้
มึงหนีกู
ให้กูทำยังไงกล้องคูณสี่
ที่เป็นร้อยกว่าไร่แม่งมาเจอมันนี่
มันวิ่งเข้าหามึงเลยเฮีย
มึงมาฟังเสียงอ่ะมึงได้เคยกูฟังไหม
ไปดิ
เออ จะรู้มันมาจากไหน จะฟังเสียงได้
เฮ้ย
มันยิงขู่ เดี๋ยวย่องดีกว่าไอ้โอ้
คืออะไรวะ M16 มันได้ทีละกี่นัดวะเนี่ย
มึงลองกดตัวบีดูดิ
ตัว B ตัว B เหรอ
นั่นไงเห็นมันสลับเห็นไหม
เออใช่ใช่
ข้างล่าง
ปืนระเบิดเย็ดแม่
โอ้พี่ไกด์ไม่มาช่วยเพื่อนเลยพี่ไกด์
แล้วก็บอกก็ลงกันแล้วกูไม่ได้ตามกูปรับอยู่
กูชุบมึงไม่ได้ใช่ไหมปุ๊
เฮ้ยชุบได้เหรอ
ไม่รู้
เอ้า ทำไมวะเนี่ยอันนี้คืออะไร คืออะไร งง
กูจะทำอะไร ชุบได้เหรอ
เดี๋ยวมันพากูมาตรงไหนอะ ตรงเล่นเหรอเอาปืนเล่น
ทำไมกดเลขสองไม่ได้วะ
พี่ มันพาผมมาจุดเกิดอะเอาไง งง
อยู่เกมเดียวกันปะเนี่ย
เหี้ยกูงง
เอ้า อ๋อถ้างงเลยอ๋อมันพาผมมาจุดเกิดมันจะเหมือนในนั่นอะ เหมือนอะไรนะพี่
ที่เราเล่นกันตอนนู้นอะ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไร
ที่เราเล่นกันตอนนั้นน่ะ
เออเวลาเราตายอ่ะเราจะมีโอกาสแก้ตัว ประมาณนั้น
ต้องวัดฝีมือ
แต่ไม่ได้แก้ตัวแหละกูเอ๋ออยู่เมื่อกี้ เดินหาปืนก็ใส่โดนเขายิงแล้ว
พี่ไกด์
เหี้ยมันก็พิมพ์เลขสอง มันก็พิมพ์เลขสองได้ว่ะแล้วทำไมกูเปลี่ยนปืนเป็นเลขสองไม่ได้วะกูไม่เข้าใจ
พี่ไกด์มาเจอกันตรงที่ผมติ๊กปะเนี่ยผมติ๊กเลข3มาพี่เห็นปะพี่ต้องเข้าวง
โอเคได้แล้วได้แล้วไอ้เหี้ยไม่วะ
ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยพายุอะไรวะเนี่ย เอาวะวิ่งตัวเปล่าวะวิ่งตัวปิวอะกูไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ไปหาพี่ไกด์ดีกว่า ดูไอพีตรงไหนวะโป๊ะ เปิดเองก็ได้เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันกดเองเลย
เดี๋ยวกูหาวิธีฮิวเลือดก่อนเลขอะไรวะ ไม่มีอาวุธป้า
เลขศูนย์เลขเก้าเลยวันนี้
เออเลข8ว่ะเฮีย อายุอะไรวะเนี่ย
เลขศูนย์ใช้บูทเดี๋ยว
ศูนย์
บูทเปลืองพลังอ่ะบูทเลยนะ
ยาแก้ปวดว่ะกูกินทำไมเนี่ยยาแก้ปวดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอยู่ไหนอะไม่เห็นกูหรอก
ที่จริงถ้าจะใช้ก็คลิกขวาใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยกินเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย
ใช่เหรอ
กดเปิดกระเป๋าแล้วก็กินไง
มึงตั้งไว้เหรอ
ไม่กดเปิดกระเป๋ามาแล้วคลิกขวากูเห็นมันกินให้เลย
เออได้ได้นั่นได้อยู่ เฮ้ยโอมันให้กูเล่นใหม่อีกแล้วอ่ะ
เอาดิมึงก็ลองไง
รอแป๊บ
โอ้มึงเกิดได้เหรอ
จะเกิดอ่ะกูรอฆ่าคนอะ กำลังฆ่ากันอยู่เลยใจ
เฮ้ยเจอรถ ขับไปรับพี่ไกด์ดีกว่า
ไกลเลยกู
9 8 7 6 5 4 2 1 0เรียบร้อยสำเร็จ เดี๋ยวบินไปหา
เนี่ยมาลงแถวๆกูกับพี่ไกด์ก็ได้เดี๋ยวกูมีรถอยู่อันนึง
อยู่ไหนวะ
มาดู
เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
เออ เดี๋ยวกูไปรับพี่ไกด์ก่อนแล้วไปเจอกัน
มาเหอะมารวมตี้กับกวนกันเถอะ
เอ้า
ไม่โอ้
พี่ไกด์มีรถเหรอ
ได้รถเมื่อกี้
มาดิมาขับไปหาปุ๊กกันมา โอ้ยผมขับมาซะไกลเลย ทางลัดดีกว่าวะผมว่า ไม่ไหวละขับตามถนนละลัดไปหาปูแม่งเลย เข้าวงแล้วพี่แล้ว จะตายกันหมด
มันไม่เห็นมา
เราเดินเอาดีกว่าเนาะเฮ้ย
ซัดเลยไหม ซัดมันเลยไหม
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย พวกพี่ไก่ไม่อยู่เว้ยไม่อยากซัด
เนี่ยกำลังจะถึงแล้วเนี่ยปุ๊ให้กูวิ่งกันบ้างล่ะไม่ต้องเดินใกล้จะถึงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่รถมาเถอะ
กูอยู่ บนเขาอ่ะ ขี่รถไปรับเลยเหรอ
แล้วแต่
มีใครอยู่แถวนี้ปะวะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวส่องก่อน
ไม่น่ามี แต่มีรถสองคันสามคันมาแล้วนะ ใช่พวกพี่ไหมเนี่ย
อืมใช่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 
โอ้โหมา
ว่ะดิฟ โตเกียวดิฟ
ใจเย็นใจเย็นตรงนี้มันมีรถผ่านเยอะ มันมาอยู่ด้วยกันมีข้อเสียเวลาแยกเสียงมันแยกไม่ออกกัน
ต้องอยู่แยกกันเหรอแยกกันจะดีเหรอวะถ้าล่วงทำไงอะหนุ่ม
มีรถมามีรถมา
เป็นไหม
ด้านนี้นะ มอไซค์มอไซค์
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไม่ใช่รถยนต์ไปนู่นแล้ว
โอ้ยว่าจะตัดมาก่อน
มึงก็ดุเกิน
บอกแล้ว รถผ่านเยอะรถผ่านเยอะ พี่ไกด์ใช้ปืนระยะสั้นได้ไหม อันนี้ระยะไกลใช่ไหมเนี่ยปืนเนี่ย พี่ไก่
ใช่ใช่ ไหนไหน
นี่ไงเนี่ย
นั่นมันไอโอพี่อยู่นี่
MK
อันนี้ปืน
ไม่รู้อ่ะ
MK12 เนี่ย12เนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อันนี้ระยะไกล แต่มันใช้ลูกกระสุนอะไรก็ไม่รู้
ขอแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่าแต่ขอระยะไกลไว้สักบอกหนึ่งอะ
น่าจะเป็นสไนกลมั้ง
ไปไหนเราอะเดินไปหรือว่าไง
นำเลย
วงบีบแล้วเนี่ยไปเร็วๆดิ
ไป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 
ขี่รถไปขี่รถไป
รออะไรอะเฮ้ย รถอะเฮ้ย
มีรถมา
เฮ้ย ยิงด้วยยิงไหมยิงไหมยิงไหม
มีรถมาลงก่อนลงก่อน ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยรถข้างบนไอโอเฮ้ยรีบออกโอรีบออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู หลบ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 ใครยิง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มากำลังไปกำลังไปพี่จอดพี่จอด
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
มันได้กี่คนเนี่ย
โอ้ยพี่ก็
เร็ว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 
ไปไป
ไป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 
เว้ยมึงก็หันหาไปยิงน้อยสัตว์ ไอ้เหี้ย รถมันพังยากเว้ยไอ้เหี้ย
ปุ๊บบอกให้ยิงอ่ะ
ใช่เหรอ
ยิงไหม
ยิงเลยยิงเลย
เดินเอานะหรือไง
เข้าวงก่อนไหม
เดินเอาเดินเอาดีกว่าพี่
ถ้าเข้าวงเราค่อยเดิน
ให้มันพ้นวงก่อน
นี่ไง ขี่ไกลเลย
ไปดีกว่าไป
ไปรอวงเลยเหรอเฮ้ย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 มันเอาเราแล้วมันเอาเราแล้วมันอยู่ไหนวะ
หลัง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  หลังหลังหลังยิงเรา
ในเมืองในเมืองในเมือง เราไปนอนซุ่มในเมืองดีกว่าพี่
นอนซุ่มเหรอวะ ซ้ายพี่
ปั๊มยาดิ
เดี๋ยวซ้าย
ขวดอ่ะ ปั๊มขวดอ่ะปั๊มขวดอ่ะ
ไอ้แค่ปวดเหรอ
ด้าน
เออมัน
ด้านขวามีเยอะเลย
เลือดมันได้เด้งเลยไหม
แล้วแคมป์ไหนอะ
เราไปอยู่กระต๊อบนั้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยรถข้างหน้ารถข้างหน้ารถข้างหน้า
แคมป์หน้าไหม
ข้างหน้ามีรถ
มันวิ่งเข้าบ้านแดงเหมือนกันรถอะ เฮ้ยเนี่ย
เราหลบฝั่งนู้น ไปบ้านนู้นไหมบ้านนู้นมีคนไหมอ่ะหรือบ้านบนนี้
บนเขาดีกว่าพี่
บนเขาดิ
บนเขา บ้านบนเขานี้ไหมข้างหน้าเห็นไหม
โอเค
ขอให้มีที่กำบังไว้ก่อนเถอะว่าเวลาเราโดนยิงเวลาเราล้มอะเราหลบได้
ตรงนี้อะพี่พอแล้ว ด้านในเมืองอะ โคตรเยอะเลย
ระวังหลังมา เลย
มันยิงผ่านรั้วลวดหนามได้ปะวะ กระสุน
ได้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 
แล้วมันขับรถมา
มันจะขึ้นเขาดิ
แล้วบนเขาแล้ว มันขับขึ้นไปบนเขา
สองคันน่ะ
ทางเนี้ย
ไปพี่ปะ
ไปเลยเหรอ
วงมาแล้วนี่
ซัดยาวิ่งก่อนเลย
ต้องวิ่งขึ้นบนเขาวะไอ้โป๊ะวงอยู่บนเขาอะโป๊ะ
ด้านนู้นคนเยอะด้านนู้นคนเยอะ
แล้ววิ่งอ้อมมาเหรอ ไหวหรือเฮ้ยเสียงอะไรวะ
หาหินก่อนหาหินก่อน
หลังนะเว้ยดูหลังให้ดี
หาที่กำบังก่อน
ด้านนู้นอะคนเคาะกันเยอะเลย เนี่ยเฮ้ยคนตรงไหน
โคตรเด่น
เฮ้ย
อยู่ตรงเนี้ย
แค่
เสียงใกล้ๆเองนะพี่
กูนอนละเฮียกูนอนละ
ไอ้กูเจอไม่ใช่หินไอ้สัตว์
มีรถมาพี่ รถมาหลังเราหลังเราระวังเหยียบเรานะ รถมาข้างหลังพี่ระวังด้วยทางเรามา ผ่านมาละ
ทางพี่
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
บางพี่อยู่พี่
โอ้ยเฮียมันเห็นกูเฮียเออมันชนกูเลยสัตว์
ชุบได้ปะ
ดึงได้วะ เฮ้ยใครยิงมา
ยัง
ระเบิดให้แล้ว
เฮ้ยพี่ไกด์โคตรเทพเลยว่ะ
สวยพี่สวย
ประสบการณ์โคตรช่ำเลย
มันเคาะมันเคาะ
ไอ้เหี้ยกูนอนอยู่มันไอ้นี่กูได้ไงวะโปะ
วิ่ง วิ่งไปทางพี่ไกด์กูบอกแล้วมันมาข้างหลัง
ไม่ใช่มันชนกูเลยอะแบบมันเหมือนมันเห็นอะ
มันไม่น่าเห็นมึงหรอกมันเป็นทางผ่านเฉยๆมันยังไม่เห็นกูเลยโอ้
เห็นไหมอยู่ตรงหน้าต่างเห็นไหมมันโดดอยู่อะ
เห็นแล้ว เจอ
ใครมีทนายอะ เฮ้ยเรามาเนินหน้านี้ว่ะ
เนี่ยผมอยู่บนเนินไก่ปูอยู่เนี่ย
มันเคาะอยู่พี่มันเคาะมันยิงอยู่มันยิงอยู่
เฮ้ยอยู่บนหลังคาเหรอ
บนหลังคาบนหลังคานึง
ตรงไหนติ๊กกี้มองไม่เห็นอะ
นู่นอะตรงนู้น มันอยู่ไหนโอ้ผมไม่เห็นว่ามัน
มันขึ้นอยู่มันวิ่งอยู่บนหลังคาเฮียไปไหนแล้ววะ
ย่านบัง
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคา
ยิงโดนไปสองนัด
ไอโอไอโอหาที่บังก่อน
โอ้โหเฮีย เออ แม่มันเคาะแม่นจังวะ มันยิงโคตรแม่นเลย
ไอ้เด็กเวน ขอโคตรแม่นเลย
ถ้าไม่อยู่บนหลังคาแม่งไม่กลัวโดนด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว
พี่เขามันกลับไปแล้วมันหลบไปทางไหนแล้วไม่รู้นะ
อยู่บนหลังคาเหมือนเดิมพี่บนหลังคาบนหลังคา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันไปฝั่งนู้นเลย
ไม่อยู่ตรงผมเลย วงมาแล้ว พี่วงมาเอาไงดิ
เข้าวงดิ
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งละ เฮ้ย
มันอยู่บนหลังคาวะพี่ พี่ไกด์ไปด้านนู้นเหรอ
พี่ไกด์เข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาในตัวเมืองแล้วเนี่ย
ไม่เห็นว่ะหลังคาไหนวะ
พี่ ไกด์ผมมีแค่ตะไนนะผมไม่มีปืน กระสุนผมหมดอ่ะ
หลังคาไหนทำไมกูไม่เห็น
มันไปแล้วเปล่าพี่มันไปเข้าวงแล้วไปเข้าวงแล้วเปล่าหรือมันซุ่มอยู่วะ
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปก่อนพี่วิ่งก่อน
เฮ้ยเสียงมันอยู่ในวงอะ
ข้างหน้าข้างหน้า
เสียงมันยิงกันอยู่ในวงอะ ผมยังไม่เจอปืนที่ผมถนัดว่ะตอนเนี้ย พุ่มพุ่มพุ่ม เฮียยิงกันเฮ้ยนั่นไงข้างหน้าเขาหินข้างหน้าหินข้างหน้า
ปืนโคตรดีดเลยโอ้ย
เออ <laughs>
โอ้โห
เงียบหน่อย
เลือดผมน้อยด้วยพี่
โดนวงบีบใช่ไหม เฮ้ย
อืม
เออเฮีย
ได้ที่5ว่ะเอาเรื่องอยู่ละมั้ง
A few moments later.
ตึงๆติดตามไอ้ปูไว้ก่อนแล้วกันนี่ เดี๋ยวขอหาปืนที่มันใช่ก่อน เดี๋ยวเจอกัน เมืองใหญ่คนลงเยอะ
เอาไหน
แต่แล้วแต่ได้หมด เอาไอ้ปุ๊มึงเอาแล้วเหรอ
เอาไหนก็เอา
ไปไหนก็ได้ไปเหอะไอ้เหี้ยปุ๊
ลงไหน ลงเมืองตรงติดทะเลใช่ไหมเนี่ยปุ๊หรือไหน
ใช่พี่ใช่เอาตรงเนี้ย
เฮ้ยมีคนตามมาเต็มเลยปุ๊
โอ้ยอย่าไปกลัวพี่โอ้แต่ฆ่าให้หมดตีเลยรอบเนี้ย
ไม่เอาขนาดนั้นเดี๋ยวมาเล็กก็
เยส
เมื่อกี้มึงล้มก่อนเลยนะเมื่อกี้
พอแล้ว
มันยังไม่ชินพี่โอ้โหมันก็ต้องขัดเกลาฝีมือกันก่อน
ไม่มีใครช่วยเคาะเลยอ่ะโอ้ เห็นกันหลังคาเคาะแม่งมาเลย
เฮ้ย ไอ้โอตามกูมาเนี่ย
ตาม
เออ
ไอโอข้างหน้ามีคนนึง
เออเดี๋ยวผมจัดเลยไหนวะ
ติ๊กไปเลยครับพี่ติ๊กไปเลย
พี่ไม่ได้ตาม
ติ๊กไปเลย
พี่ไม่ได้ตามนะบอกก่อน
พี่เจอติ๊กเลย
ไออุปกรณ์ยุทธวิธีนี่คืออะไรวะเฮ้ยมีกระทะว่ะ กระทะเอาไว้ใช้ได้ปะ ไว้ป้องกันตัว
ได้เอาไว้กัน น่าจะได้อยู่ ไม่มีกระเป๋าก็
กูลองยิงเล่นได้ป่าวะ
ตามบ้าน ไม่โอ้บ้านนี้มันเข้าแล้วเหรอ
บ้านไหนวะ เข้าแล้ว กูจำไม่ได้เหมือนกัน
ยัง
บ้านไหนเปิดประตูไว้คือกูเข้า กูลองยิงได้ไหมกูถามแค่นี้แหละ
แล้วแต่
เอ้าไอ้เหี้ยมันทีละนัด
ปรับดิปรับดิ
มันได้ทีสามนัดเหมือนกันกูไม่ถนัดกูบอกเลย M16 ต่อไปนี้กูจะไม่เล่น ถ้ามันได้ยิงแบบไม่รัวกูจะไม่เล่นนะ ชอบปืนกลๆเลยไอ้เหี้ยนี่หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยอันนี้ทีละลูกปุ๊
มันยิงกันตรงไหนอ่ะ
ใกล้ๆ
ยิงนะ
เอาคิดไหมเหรอ
ปืนอาร์คว่ะลองอาร์คดิ เอออาร์คปืนกลเว้ย
กูอยากรู้ว่าใครยิงกูแต่หาตัวไม่เจอ
ใจเย็น นี่กูจะบวกอย่างเดียวเลย
เฮ้ย เราก็บวกกันแล้วเนี่ยเราอย่าฟาร์มเยอะฟาร์มเยอะเหมือนเราไปแจกเขาเนี่ย
ได้ไปหายิงดีกว่าพาเราอะต้องขัดเกลาฝีมือกันหน่อย ตายไม่เป็นไร เฮ้ย
จะวิ่งเข้าดงทุ่งระเบิดอะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ระเบิดระเบิดได้เจอ
เฮ้ยทำไมระเบิดอยู่ในบ้านอ๋อไม่ใช่มันเป็น เลสโซนเนาะ
อืม
เหมือนยังไม่มีคนฟาร์มนะประตูยังไม่เปิดเลยปุ๊เมืองข้างหน้า
ไป อีกหน่อยวงก็มาแล้วเข้ามาหาวงดีกว่า
มีรถจอดสอง
ไปเข้าวงก่อนดีกว่าเอ้าวงอยู่ทางนู้นบนเขานู้นที่เราวิ่งมานู่น เอารถไปไหมล่ะ เลสโซนอยู่ดีว่ะ
วิ่งเอาก็ได้
ไอ้ปุ้งวิ่งไปไหนนอกวงวะไปเอารถเหรอ
เข้าไปเอารถ
ขับรถเข้าเลยเหรอสดๆเลยวะ ไปดิ
เดี๋ยวไปข้างเมืองใหญ่แล้วนะ
เฮ้ย
โอ้เดโซนพี่
หายแล้ว
นะ
พี่ไกเดโซน
ว่ากูโดน ไปนะ
รีบออกขวาเลยรีบออกขวาด่วนๆเลย
เออ
เร็วเลยเร็วเลย
โอ้โหดุบดับดุบดับเลยดุบดับเลยดุบดับ
เอ๊ะบอกแล้วครับ คุ้มครองเป็นไง
เป็นไงเลยพี่
โอ้โหเป็นไง
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
พระคุ้มครองบอกแล้ว เออของจริงไม่พูดเยอะหรอก
ดอกสุดท้ายพอดีตุ้ม
ครอง เดินลงไปไม่ดีกว่าแล้วขับรถไปไหม
เออว่ะแล้วเข้าวงแล้วนะปุ๊
ไอ้ปูไอ้เหี้ยเราไม่ได้เล่นเกมแข่งรถปูใจเย็น
เนี่ยขับรถเข้าเมือง
ไอ้ในเมืองมีปุ๊มึงเห็นไหมน่ะ โรงเรียนน่ะมีไอ้เหี้ยน่ะ บนหลังคาดูดี
มีอุ้ยยืนอยู่บนถนนเลยก็เห็นยืนบนถนนเลย ตรงติ๊กเลยตรงกูติ๊กเลยตรงกูติ๊กเลยยิงมันยิงมันยิงมันกูล่อเลยสัตว์ผมไม่สนด้วย
ก็บอกอยู่
ไม่สนลูกใคร
เก่งเหลือเกินแต่ละคนนี่
ว่าโดนเหลาแน่นอนบอกเลย ไอ้ปุ๊ไอ้เหี้ยมึงยิงอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย เอาพี่เกมมีไว้บวก
ไม่มึงบวกมึง
อุ้ย กูล่อเลยสัตว์ผมไม่สนด้วย
ยังไม่ดูโอ้โห บอกว่าในโรงเรียนมันมีมึงเชื่อกูยังโอ้โหเหี้ยเก็บของมาไม่ได้ใช้
โอ้ยเฮ้ยหลัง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 ในเมืองด้วยข้างหลังในเมืองข้างหลังมี
โอ้ยเยอะเยอะ บอกแล้วโอ้ยเหี้ย
ไอ้ปูเมืองที่กูมองไปฝั่งที่กูมองไปมาแอบตรงกูมาแอบตรงกูไอ้ปูมึงโดนแน่กูบอกเลย
โอ้โหเหี้ย
โอ้ย
เป็นไงล่ะ เชื่อโอ้เหี้ย
เอาเกมมีไว้บวกโอ้
โอ้โหเรียบร้อย
เออ วันนี้เวลาหมดลงแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย